สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยววันนี้พาท่านผู้ชมมาดูรถเกี่ยวทีมงานมาจาก ชัยนาท นี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นรถเกี่ยวรุ่นไหนครับผม ปีสองพันสิบสี่ครับ ทีมงานจาก ชัยนาทครับผม ทีมงานเสียแฝดครับผม มากันแบบครอบครัวครับผม ไปเดี๋ยวไปดูครับผมว่าเป็นรถเกี่ยวค่ายไหนอู่ไหนครับ เทรลเลอร์เขานี่สุดยอดครับ สุดจัดแล้วครับผม อ่าดูไปแล้วน่าจะเป็นรถเกี่ยว ต่อกันเองครับ รถแถวภาคกลางก็โดยมากก็ จะขึ้นช่วงล่างแล้วก็ซื้อตู้มาใส่ครับ อ่ะ เอา อู่ไหนค่ายไหนก็ ชมการทำงานของเขาครับ ทีมงานไทยคอมบิน <laughs> อ่ะ รถเกี่ยวช่วงนี้ก็ไปไหนก็เจอแต่ข้าวลมครับ ขับคล่องดีครับผม สอบถาม ทีมงานบอกว่าคนขับ ชื่อน้องฟิลครับผม ฝีมือใช้ได้ครับ เด็กรถเกี่ยวก็เป็นวัยรุ่นใหม่ไฟแรงครับ วัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวครับผม สับปากใช้ระบบยิงลมครับคันนี้ ขับในคล่องตัวดีครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดเลสครับผม ชุดปากชุดคอชุดตู้ ระบบ อ ของเขาแล้วโดยมากก็จะเป็นเลสทั้งคันนะครับ จะเป็นโครงสร้างที่เป็นเหล็กก็บางส่วนนะครับผม ตัวนี้ช่วงล่างสิบสองครับ สี่สิบแปดข้อ ปากเดียวสามเมตรครับอุ้มสองตันห้า ใช้เครื่องยนต์ฮิโน่ครับผม เค โอ แปด ซี บวกโบไปนะครับผม สองร้อย สามสิบห้าแรงครับ ใช้ปั๊มไดกินยี่สิบสามครับผม ชุดเกลียวก็จะเป็นชุดเกลียวดันแล้วครับผม จะไม่มีกุดโผล่ตามมาแล้วครับ คนขับรถเกี่ยวน่าจะอายุไม่เกิน ไม่เกินสามสิบครับ ดูจากหน้าตาแล้วก็ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะครับ อ่ะ เสร็จไปแล้วครับผมหนึ่งแปลง อู่ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะครับผมบางทีเราอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของ รถเกี่ยวแต่ละค่ายนะครับ อันนี้ก็ แถวภาคกลางนี่บางอู่ก็ขึ้นตู้รถเกี่ยวเองเลยครับผม ขึ้นตู้ขึ้นช่วงล่างเองเลยครับ อันนี้ก็ใครที่มีความสามารถก็ขึ้นแล้วก็ ทำขายด้วยขึ้นใช้งานเองครับ ฤดูกาลนาปีลงอีสานก็เอามาเกี่ยวแถวบ้านเราครับผม โดยมากก็จะเจอข้าวล้มเป็นส่วนใหญ่ครับพี่น้อง รถเกี่ยวจะแรงหรือไม่แรงนี่เขาวัดกันที่ข้าวล้มนี่แหละครับ ถ้าข้าวล้มนี่สามารถดันได้ อัตราเครื่องยนต์ไม่โหลดนี่แสดงว่า ทำปั๊มมาดีครับ นี่ครับ จะเป็นรถเก่ารถใหม่ ก็เช็คเข้ามาดีมันก็ทำงานได้ตลอดนะครับผม นะ อันนี้ก็ถือว่าวิ่งในระดับพอดีครับ ไม่ถือว่าไวจนเกินไปครับ ทีมงาน เสียแฝดจาก จังหวัดชัยนาทครับผม เห็นว่ามารถเกี่ยวอยู่สองคันหรือเปล่านะ มาอยู่แถวบ้านเรา แถวอีสานบ้านเราถ้า จะหาซื้อรถเกี่ยวสักคันหนึ่งครับผมถ้าทุนไม่ค่อยมีครับ ผมแนะนำเลยครับผม หาซื้อแบบนี้ดีกว่าครับ เอามาใช้งานเกี่ยวแถวบ้านเรา ราคาอาจจะไม่ถึงล้านครับผม มาเกี่ยวบ้านเรานี่ ดันสบายสบายครับเกี่ยวไปเรื่อยครับ ถ้ามีเงินสดนี่จัดสดเลยครับผม เอามาใช้งานครับ รุ่นนี้ถ้าซื้อขายกันนี่ผมไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่นะ น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า เอ่อเจ็ดแปดแสนหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสเปคใหญ่ครับ ช่วงล่างเป็นสิบสองแล้วนะครับ สเปคใหญ่เครื่องใหญ่เครื่องฮิโน่ ราคาก็จะสูงนะครับผม อันนี้ก็ประมาณประมาณราคาเอานะครับ คนขับก็ใช้ได้ครับผมน้องฟิล นะฝีมือใช้ได้เลยนะใจเย็น เกี่ยวข้าวพวกนี้ใจร้อนไม่ได้ครับ คนขับรถเกี่ยวต้องใจเย็นครับผม ถ้าใจร้อนนี่ มีแต่พังกับพังครับรถเกี่ยวนะครับ นะ ร้อนแค่ไหนคันแค่ไหนก็ต้องสู้ครับ บางทีเรานั่งดู ที่โทรศัพท์เนี่ยเราคิดว่า อ่าเกี่ยวอย่างง้นอย่างนี้ แต่การ ทำงานของของคนขับจริงก็เหนื่อยนะ เหนื่อยครับ อากาศร้อน ทั้งฝุ่นทั้ง ควันนะครับ เหนื่อยคนถ่ายก็ยังเหนื่อยครับผม คนถ่ายต้อง มาตากแดด มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม นี่
ก็ทำท่าเนี่ย
เอาเจ้าของนารถเกี่ยวโอเคไหมลุง
ไม่ไม่ไม่ใช่เจ้าของนะ
เอามาขนข้าวบ่
อ่าคนก็เห็นครับเห็น
รถเข็นข้าว
เจ้าของนาไปทุ่งใหม่แล้วไปพาในนาไปดู
อ๋อแล้วย้ายไปไหนต่อพี่
เนี่ยเดี๋ยวไปตรงนี้ของเจ้าของเจ้าเดิม
อ๋อ
พ่อกับลูกคนละเก้าไร่มั้งแถวละเก้า
อืม
ก็เกี่ยวของเขาที่อะไรนะที่ลุงที่เขาบอกที่เราเกี่ยวรู้ละ แดง ไอ้บัตรแดงอะไรไม่นะนั่นแหละ
อ๋อ ตกลงได้ชื่ออะไรรถเกี่ยวนี่ไทยคอม
ใส่คอมไบ
ไทยคอมไบค์
ครับ
อ๋อ ต่อขึ้นเองนะพี่
ให้รถจิ๊บหนองฉาง
คลิปหนองฉาง
เออ
อ๋อ เขาทำขายด้วย
เออทำขายมันก็ต่อขายต่อเยอะเลย
อ๋อ
เสียงต่อเยอะ การมันขายอะไรด้วยไงมันก็ต่อได้มีสารพัดอะไรมันทั้งต่อได้ทั้งคันนะ
อืม ครับ ไทยคอมไบค์ครับผม
ครับ
น้องฟิวนี่ขับมากี่ปีเนี่ย
เพิ่งเพิ่งหัดขับ
เพิ่งหัดขับ
ก็กับผมลงมารอกินข้าวเขาไม่เอาข้าวมาส่งก็ปล่อยมันขับ
อ๋อปกติพี่
ก็งานเออครับ
พี่ขับใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
พอดีงานไม่ได้เร่งรีบแล้วไง
อ๋อ ได้กี่ไร่เนี่ยปีนี้
ยังไม่ได้ดูบัญชีเลยนะ
เกินห้าร้อยยัง
น่าจะเกินไปแล้วมั้ง
อ่าถ้าต่ำกว่าห้าร้อยนี่ไม่ได้
ทุกทีเมื่อก่อนขับอยู่กับของพี่จอนที่ว่าเมื่อก่อนสมัยแรกๆว่าอยู่กับลุงส่งอะนะ
<laughs> ครับ
พี่ติ๊บอะ
อืม
ตอนนั้นพี่ติ๊บเป็นลุงส่งเป็นในหน้า
อ๋อ อันนี้น่าจะเกินห้าร้อยไร่แล้วครับผม มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
แปดผมมาวันที่แปด
เริ่มเกี่ยวเลยใช่ไหม
อ่าแปดก็มาเลยมาก็ได้เกี่ยวเลย
อ๋อ มาตั้งแต่วันที่แปดครับผม มีติดลมบ้างยัง
ให้เลย
มีมีซ่อมมีอะไรบ้างยัง
<laughs> ก็มีวันนั้นมีไอ้ ไอ้ยอยปั๊มแตกเปลี่ยนแป๊บเดียว
ยอยปั๊มแตก
แล้วก็ลงปูนเครื่องแตกตับหนึ่งเปลี่ยนไม่ช้า
อ๋อ ครับ
เป็น
มันก็มีบ้างนะเนาะรถทำงานต้องมีเปลี่ยนบ้าง
ใช่ใช่ อย่างว่ารถ
ครับ แต่ก็ไม่ถือว่าหนักเนาะ
ไม่หนัก
ไม่หนัก อืม
ป่วย อันเนี้ยหกปีอะ
อ๋อ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมหนึ่งเจ้า
เดี๋ยวตาการบาท
เขาเก็บไม่ต้องไม่ต้องเก็บอะไรวะ
เด็กมาเนี่ยมาเถอะ
บอกว่า
เฮ้ย การจ้างอะไรหน่อยจ้ะ
เฮ้ยไม่ต้องเก็บเก็บ เก็บไว้
เจ็บนะ ธรรมดาเจ็บนะ จ้างไอ้น้องธรรมดาเจ็บนะ
เอาเดี๋ยวมาดูข้าวนะครับผมข้าวงามไหม โอ้ งามอยู่งามอยู่ ถือว่าสวยครับผม ไหลดีครับไหลดี โอ้ กี่ไร่นี่ ระวัง มันไร
สองสอง
สิบสองไร่
อ่า
อ๋อ ฮะ โอเคครับผม
นะ เราเราโกง ไหน
ฝากทีมงานไว้ด้วยครับผม
เรายังพูดได้
รถเกี่ยวไทยคอมไบครับ
ที่เล่นยิ่งหลักมีมือทางอ่ะกัดจอเลยล่ะ และออยเรามาเต็มตีนมันมัน
จาก จังหวัดชัยนาทครับผม
จาก หักเหลือเหลือเก้าไร่หักเหลือ
อ่ะเอา
เนี่ย
เอา เดี๋ยวย้ายไปที่หนึ่งครับผม เทรลเลอร์น่าจะเช็คมาดีครับ โอ้ อย่างเสียวเลยครับผม ข้างๆก็เป็นคลองครับ อ๋อพี่น้อง โอ้ เก่งน่าดูเลยครับผม พี่ฟิวพี่ฟิว เป็นมือสองของคุณพี่ที่โบกอยู่ครับผมปกติแกก็จะขับเองครับ แล้วก็หัดขับฝึกกันไปครับผมแต่ว่าเริ่ม ฝีมือใช้ได้แล้วนะ เอาปิดท้ายกัน ด้วยคลิปนี้ครับผม อันนี้สองเพลาใช่ไหมเนี่ย สองเพลาบ่ อ๋อ ไป ไปแล้วครับ เอามันๆครับผม เดินทางมาไกลครับผม จังหวัดชัยนาทครับ เอาสู้ๆครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ